เฮ้ยไม่น่าเชื่อ ตัวเฮียบินได้ เฮ้ยกินน้ำลายก่อนเลยครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งแล้วนะครับ กับเกม New Super Mario Bros. World นะครับ เป็น part ที่ สี่ แล้วนะครับ กับกับผมนะฮะ Domies Gaming นะครับ รับหน้าที่ cast เกมอีกเช่นเคยนะฮะ ไม่มีการให้คนอื่นมา cast ต่ออย่างแน่นอนนะฮะ ช่องกูกูต้อง cast ตัวเดียวดิเออ มาต่อกันด่านสองสี่นะครับ ด่านนี้โอ้โห พายุทรายอย่างเยอะครับ อืมเอ้ยระวังเต่าด้วย โอ้เหยียบก่อนเลย เอาแล้วเอาแล้วยังไง ลมก็แรงเหลือเกินนะครับ ด่านนี้ frame rate อาจจะ drop ๆหน่อยนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนอุ้ยเห็ดบินเห็ดบินโอ้โห ขอก่อนเลยเห็ดบิน ด่านนี้มีประโยชน์อย่างมากนะฮะเห็ดบินนะครับมาต่อดีกว่า อือสะดุดได้อีกไอ้เต่าเอ้ยตัวเอ้ยหล่นไปแล้ว ลมมันแรงต้องเข้าใจนะฮะอือช้าได้อีก แล้วมันจะกระตุกอะไรนักหนาวเนี่ยมันหลาย part แล้วเออ ไปขึ้นบันไดก่อนนะครับบันไดเป็นเชือกด้วยนะครับไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับโดนลมไปแล้วลองปิวแน่ ต่อไปโอ้โอตรงนี้ตรงนี้อืม โอ้เราใจเย็นใจเย็น ตรงนี้นะฮะอืมไอเต่านี่ก็เดินไปเราไม่สนใจนะครับเราไม่ทำร้ายเต่านะครับ แถวนี้เอ่อ ลงมาก่อน อุ้ยอันไงมี ต้นถั่วด้วยเอ้ยเอ้ย ลมแม่งก็โคตรแรงเลยเอ้ยทรายเข้าตาป่ะเนี่ย พายแล้วทรายก็เข้าตาตายไปรอบหนึ่งเออเอ้ยขึ้นไปแล้วเว้ยอ่า ตรงนี้นะครับมีเหรียญให้เก็บหนึ่งเหรียญนะครับอ่าตรงนี้ frame rate อาจจะเออ สูงขึ้นมาหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีลมนะครับลมน้อยด้วยแต่ยัง lag เหมือนเดิม เป็นปัญหาที่แก้ได้ยากจริงๆโอ้ย ไม่แก้แม่งอะอ่ะโอ้ตรงนี้อย่างเยอะอือไอ้บล็อกล่องหนนี่เยอะเหลือเกินอ่าจัดเลยแหมบินอย่างมันโอ้ได้อีกตัวหนึ่งเว้ยอ่ะบินขึ้นปีนขึ้นปีนขึ้น อ่ะขึ้นอ่า อ่ะขึ้นไปดิเอออืมอืม บินวบเออได้อีกเหรียญนึงละอ่า ว้า มีกี่อันกี่อันเอาให้หมดอ่า อืมมันเลยมันเออ นี่อีกตรงนี้อ่า โอ้นี่มันดักไม่หมดเลยเนี่ยอือหือ ไปขึ้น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 อ่าอ่าอ่าติดติดอ่ะขึ้นเร็วอ่าตรงนี้มีอะไรเปล่า อุ้ยตัวเพิ่มอือเพป๊อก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  ป๊อกป๊อกป๊อก เลี้ยงเลี้ยงมันก่อนอ่าลงมาตรงนี้ ปิ้งปอง ห้าสิบสี่ตัวนะฮะตอนนี้อ่า ลงท่อ มาผจญกับเอ่อพายุทรายกันต่อนะครับพายุมันก็ยังพัดต่อไปเรื่อยๆนะครับ อืมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนต้นไม้โอ้โหเกือบไป โอ้ตรงนี้เป็นเต่านะครับเต่า เป็นเต่าที่แบบว่าขยันขันแข็งมากนะฮะขนาดมีพายุทรายถาโถมก็ยังไม่เป็นอะไรนะครับ น่ายกย่องนะฮะวันนี้อุ้ยธงธงธงอืม checkpoint แล้ว ขอก่อนอ่า ตรงนี้นะครับอืมข้างล่างเป็นท่อนะครับ เราควรต้องลงไปนะครับเพราะว่ามันต้องมีเหรียญซ่อนอยู่เป็นแน่นอนนะอ่ะลงไปก่อนวาบ ลงไปก่อนเลยข้างล่างมีเหรียญไหมนั่นไงกูว่าแล้วเป็นรูปดอกไม้นะครับอ่าอ๋อ โอ้ถึงไหมถึงไหมโอ้ยได้อยู่เว้ยโอ้ยเกือบตกเว้ย อ่าเก็บเก็บเหรียญก่อนอืมตรงนี้ frame rate อย่างเยอะ เล่นเกมนี้ต้องมาพะวงเรื่อง frame rate ไปด้วยนะฮะ ให้ตายสิอ่ะขึ้นไปก่อน โอเค อือหือ พายุทรายมึงก็อ่ะเอ้ยตรงนี้ ปีนขึ้นไปเออปีนปีนเอออย่างนั้นสิปรบมือให้เลยโอเคครบแล้วทุกเหรียญนะฮะ ป่าตรงนี้มีตัวอุ้ยโอ้ยตัวนี้ ระวังนะครับมันมีหลามน้ำแหลมอยู่นะครับเหยียบไปนี่ ศพไม่สวยนะฮะ ตรงนี้โอ้มีรังด้วยขอเลยแล้วกันอ่ะ วาบ ไปลงไปแบะ แบะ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 หนึ่งตัวปรบมือเออไว้ตรงนี้เหรียญ combo combo อืมจัดจัดไอ้ลมอีกอะลมมันจะมาปะเนี่ยโอ้โหมาแล้วลมมาแล้วเข้าท่อเข้าท่อหนีลมก่อนเดี๋ยวทรายเข้าตา เออ ระวังนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทรายเข้าตานี่เดี๋ยวตาจะเออเป็นตาแดงได้นะครับอันตรายเลย อืมเป็นที่เป็นที่มาของโรคร้ายอีกหลายๆโรคนะฮะ อ่าคอสเคลียร์นะครับ ด่านนี้ถือว่าผ่านนะฮะ เฮ้ยครบสามเหลี่ยมเลยนะฮะ ไปด่านต่อไปครับเป็นทางแยกอีกแล้ว มีตั้งด่านเออด่านเหตุกับด่านธรรมดานะครับ จะเล่นภาคพื้นดินหรือว่าภาคทางอากาศดี เอาเอาพื้นดินก่อนแล้วกันสองห้าก่อนอ่า สองห้านะครับ มีโยชิหรือเปล่าตอนนี้น่าจะมีอุ๊ย โอ้โหกระบองเพชร อ้าว อ๋อนี่มันส้มอ้าวกระบองเพชรนี่ว่ะ มันสามารถแปลงร่างได้เป็นส้มได้นะ ช่างน่ากลัวอะไรยิ่งนี้อ่ะลงมาดิ เออลงอืมยังไม่มีนะครับยังไม่มีโยชินะฮะ โยชิอยู่ไหน ยังยังหาไม่เจออ่ะปีนขึ้นก่อน เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังทรายด้วยทรายพวกนี้กวนตีนอ่ะลง กล่องนี้หรือเปล่า นานมาแล้วโยชิอ่า แลบแลบอืมอร่อยเลยงวบอืมงวบอร่อยอร่อย วบอืมงวบอืม แดกอย่างอร่อยขนาดนี้เอ๊ะเอ๊ะนั่นอะไรอ่ะ โอ้โห ไอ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 ตัวนี้ตัวคลาสสิกไอตัวไอเต่าไอเต่าไอเต่าปลา ปลาตัวอะไรวะกูลืมไปแล้วแต่ว่าคลาสสิกอะตัวนี้อือหือโอ้โหระวังระวังด้วย งอเอามาลงมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวโดนโดนเดี๋ยวโดนกูอืม เล่นอะไรไม่ดูเลยแบะไปตัวหนึ่ง ตรงไหนอีกอย่าย้ายย้ายกูหามุมได้โอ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 ้ โอ้เกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นกับพวกนี้อันตรายครับเออแหละ แบะ แบะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยปล่อยให้มันโยนไปเรื่อยๆดีกว่าโยนโยนมาแบะ <laughs> ปั๊ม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 ตัวเพิ่ม แบะ ลงมาอีกโยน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 มาเยอะๆเออสองตัวนะเว้ยหนึ่งตัวแล้ว อ่าอ่าอ่าลงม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 า สองตัว สองตัวแล้วสองตัวแล้วไปลงมาลงมาลงมา ไม่ไปแล้วเว้ยกูอยู่แถวนี้แหละปั๊มตัวเพิ่มอ้าว อืม เป็นไงล่ะสูตรกูโกงไหมล่ะอือหือ อ๋อ มีอีกไหมมีอีกไหมโยโยนมาเยอะๆโยนมาเยอะๆโยนมาเยอะๆเวลาตั้งเยอะกูไม่กลัวหรอกอือหือ อือหือ งานนี้ถึงเก้าเก้าแน่ๆกูว่า โอ้โอ้โหโอ้ เออพอแล้วกูไปแล้ว ตัวเพิ่มเก็บไว้ด่านละด่านหลังมาเหอะโอเค เอ้ยตัวนี้เป็นต้นไม้นะฮะหวาบอร่อย แหละอร่อยเออ ตรงนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ที่นี่ก็โยนอยู่เรื่อยเลยอ่ะไป อ่า ตรงนี้นะครับ ต้นไม้อีกแล้ว โยนลงมาโยนมาโยนมา เอาเอ้ยยังไม่โดน แหมไม่แม่นไม่แม่นไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่วับ เอ้ยโยนมาโยนมาวับอืม เออ แบะเออลงไป ข้างล่างรู้สึกว่าจะมีอยู่นะเหรียญนะครับแล้วลองลงไปดู อ่าลงไป เออตัวอย่างนี้สิ ข้างล่างข้างล่างอืมมืดเลยงวบอืมอมอมไว้ก่อน เป็นแสงสว่างนำทางอ้าวโยนไป ยังไงอุ้ยแบะแบะอืมอมลูกไฟดีกว่าเอาอะไรกว่าเยอะเออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ๋ออ๋อ เออ มาโยนก่อนตรงนี้มีเหรียญนะฮะเออเอ๊ะเหรียญที่สองเหรอ เหรียญแรกอยู่ไหนวะเดี๋ยวหาดูก่อน อ่ะ อ่ะขึ้นไป เราพยายามหาเหรียญที่หนึ่งก่อนนะฮะเหรียญที่หนึ่งมันอยู่ไหนวะเราหาไม่เจอแต่ตอนแรก เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโดนจนได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยงวับก่อนเออขอก่อนขอก่อน อืม แล้ว frame rate มันก็น้อยเหลือเกิน มันเล่นลำบากเหลือเกิน โอ้โอ้โอ้ไม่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 เอ้ยอย่าอย่าโยชิโยชิโยชิไม่ไม่ไม่อย่าอย่าอย่าลงไปข้างล่างไม่เอา วับ อ่าโยนไปเออ ไปไปขอ checkpoint ก่อนเออ หาก่อนมันอยู่ไหน มันอยู่แถวๆนี้นะฮะอย่าหาดูก่อน ด่านนี้เวลาเยอะครับไม่ต้องกลัวอ่า เราห่วงเหรียญนะเราต้องเก็บเหรียญกันก่อนนะฮะอ่า เออเบรกเบรกเบรกโอ้ยเบรกทันไว้ข้างหน้าโดนลงมาข้างล่างเลย ตรงนี้หรือเปล่านี่ไงกูเจอแล้ว ขอก่อนขอก่อนขอเหรียญก่อนอ่ะ อันนี้กูลงมาอย่างไวก็รีบไปเลย ให้ไวให้ไวให้ไววิ่ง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  อืม ไอ้นี่ก็โยนจังเออ วับ เอ้ยไอ้สายดูดสายดูดโอ้ยมันดูดนะเนี่ยอ่าไปไปเร็ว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  checkpoint เก็บไปแล้วนะฮะโอเค เดินทางต่อเลยตรงนี้มาอีกแล้วชุดหนึ่ง โอ้ตรงนี้ชุดยักษ์ชุดยักษ์อือตัวใหญ่เบลเลอร์เทอร์ วับอร่อย มามามาอ่าปล่อย แบะอ่าเดี้ยง ตรงนี้ อืม อุ้ยโยชิอ่า ไปก่อน วับอืมแดกแม่งเลยเออไปแล้วกูไปแล้วตรงไหน เหรียญอยู่ตรงไหนเหรียญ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 หาเหรียญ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  Where is my เหรียญเหรียญอยู่ไหนเอ้ยเนี่ยเจอเหรียญเจอเหรียญเจอเหรียญแล้ว เออครบแล้วฮะโอ้โหตรงนี้อย่างเยอะครับกระบองเพชรวับแดกหัวเลยอ่า วับกินตัวก่อนกินกลางตลอดตัวไอ้ตรงนี้ อุ้ยโอ้ย รอแปลงร่างเป็นส้มดีกว่านะฮะส้มส้มเปลี่ยนเป็นส้มเป็นส้มดิเป็นส้ม เปลี่ยนดิ ไม่เปลี่ยนอีกอ่ะ เอ้ยเปลี่ยนแล้ว อ้าววับอืมกินไปทั้งตัวเอ้ยปล่อยอะไรเนี่ยอุ้ยเห็ดอืมเอามาทำไมวะอ่ะ แปลงร่างแปลงร่างเร็วเร็วแปลงแปลงไม่แปลงวะ แดกทั้งตัวก็ได้วะเออ อืม โอ้ยอร่อยเลย กระเพาะมึงทำด้วยอะไรวะหนาวขนาดนั้นยังแดกได้อีกอ่ะโอ้ยตรงนี้ กินกลางตลอดตัว อุ๊อืมกินแล้ว ตรงนี้เป็นอะไรอุ๊อ๋อเป็นนี่โอเค ไปแล้วตัวเพิ่มอืมหกสิบแปดตัวตอนนี้ คอสเคลียร์แหมเมื่อกี้นี้ปั๊มตัวเพิ่มไปซะเยอะเลยไป บายบายด้วยแหม อือหือ ตอนนี้นะครับก็เออตรงดินแดนทะเลทรายนี่ก็เริ่มมีจุดประขึ้นมานะครับ แล้วก็เออบ้านบ้านดาวกับเออปราสาทก็ปลดล็อกกันนะฮะ ก็เข้าไปเล่นได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มาเล่นด่านเออด่านเห็ดก่อน อืม เป็นด่านภาคพื้นทางอากาศนะครับ ทางอากาศไม่ภาคพื้น โอ้ย โอ้ด่านนี้ อืม มาแล้ว โอเค ตรงนี้อ้อ อุ้ยเต่าบิน อืม เต่าบิน บินไป บินไป โอ้ เห็ดบิน เห็ดบิน ขอหน่อย เออ ต้องใช้เยอะด่านนี้ อืม เอาค้างกันแล้ว ไปเร็ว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 เอ้ย เห็ด ไอ้ไอ้ดาวดาว โอ้ เก็บเหรียญ เหรียญดาวก่อน ตรงนี้นะครับ โอ้โห สาม สามเกอ สามเกอเหรอ เหยียบก่อน แบะ แบะ สองคอมโบ ต่อไปนะครับ ทำไมมันเลื่อนช้าจังวะ เร็วๆหน่อยก็ได้นะเว้ย เออ ลงไป เออ อย่างนั้นสิ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อือมันหมุนด้วยนะครับ อันตรายเลย ตรงนี้ โอ้โห มีอะไรหรือเปล่าวะข้างบน ดูก่อนอุ้ย ข้างบนมี ข้างบน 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 เอ่อ ข้างบน ข้างบนมีขึ้น ขึ้นท่อ เออ ขึ้นท่อก่อน เป็น อ๋อ เป็นเหรียญอันที่สองนะครับ ระวังด้วย ข้างบนมีเต่า ขึ้นไหมถึงไหมถึง เออ ถึงด้วยเว้ย เออ ขอเหรียญ ขอเหรียญหน่อย อ่า ไป ขึ้นแล้ว เสร็จแล้ว เอาลงท่อ ต่อเลย เอาลง อืม ตรงนี้มี เออเอออุ้ย โอ้ยมึงจะโผล่มาทำไมตรงนี้วะ อืม ไอ้นี่ จัดเลย จัด อืม อ๋อ ไปอยู่ตรงนี้ไปโถ แล้วกูกลับไปทำไมวะ อ่ะ โอ้ย นี่ไง เห็ด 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 เห็ดบิน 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 ลงมา ลงมา เออเอ้ย ไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย เออ มันมันทำอะไรวะ โอ้โห มันพ่นลูกไฟครับ มันพ่นลูกไฟ อันตรายเหลือเกิน ไปดีกว่า อุ้ย ปุ่มพีเสดิร์ด มาแล้ว ตัดปุ่มพีหน่อย เออ จัดเลย อืม เรียบร้อย ครบแล้วครับ สามเหรียญนะฮะ โอ้ ตรงนี้ เอ้ย มาแล้วไอ้ตัวหนึ่ง แบะ อืม เหยียบเลย เอ้ย ห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครบไหมเนี่ย ครบไหมครบครบเว้ย ตัวอีกตัวหนึ่งเลย อืม เจ็ดสิบตัวแล้ว อ่า อย่างเยอะ โอ้ย ตรงนี้ เออ หลบก่อน หลบก่อน อย่าประมาท อย่าประมาทตัวนี้ อืม มันเพิ่มลูกไฟได้นะฮะ โอ้ย สุดปลายทางแล้ว สถานีปลายทางแล้ว ไปละ กูไปแล้ว ลงท่อละ กูหนีละ ไม่อยู่ละ อ่า ตรงนี้ มีตัวอะไรอีกปะเนี่ย ไม่มีแล้วนะ อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ ตัวอีกตัวหนึ่ง เจ็ดสิบเอ็ด อืม โอ้แหม ภาคหลังนี้ไม่ตายเลยนะฮะ ไป อือหือ โอเค ต่อเลยนะฮะ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า อุ๊ย โอ้ มีทรายดูดนะครับ อันตรายเหลือเกิน โอ้ย รอดเว้ย โอ้โห นี่กูต้องมาเสี่ยงชีวิตอะไรกับเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ไป อ้าว ว้าย ตกจนได้ มึง ข้างล่างมีตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อ เป็นด่าน เออ เก็บไอ้ลูก แปดลูกนี่เอง เอ้ย เดี๋ยว โอ้โห ไอ้ตัวนี้นี่เอง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อืม เดี๋ยว เล่นใช่ไหม แบะ อืม หักล้างกันซะ เรียบร้อย ตรงนี้ บ๊ะบะ เย้ ช่วยได้แล้วเว้ย มาเลย เห็ดสามตอนนะครับ เอาไปกิน อร่อยเลย ไป แบะ อืม ไปเข้าด่านบ้านเห็ดนะครับ เอ้ย ไม่ใช่บ้านเห็ดนี่บ้านดาว เออ ไปเอาดาวก่อน ไปเอาดาวมายุรีก่อน อ่า ไม่มีอะไรมากครับ แค่เข้าไปเก็บก็แค่นั้นจบ เย้ อ่า มีอีกไหม โอ้ยยังมีอีกลูกหนึ่งไว้ให้ โอเค ไปทางไหนดี อ่ะ ไปทางนี้ดีกว่า ว้าย <laughs> ทำไมซวยอย่างงี้วะ โคตรซวยเลยเหี้ย โอ้ย โดนอีกแล้ว จะถึงไหมเนี่ยปราสาทเนี่ย อ่า มา หล่นมาแล้วตัวหนึ่งฮะตอนนี้ ระวังนะครับ ระวังนะครับ ไอตัวนี้มัน hyper เหลือเกิน โอ้ย ตัวหนึ่งเว้ย อ่า เอาไปหักล้างกับตัวไหนดี แบะ อืม ตัวหนึ่ง อ่า เหลือสองตัว ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อ่า หก เจ็ด แปด โอเค มา เก็บให้อีกสักสามตอน อ่า ปิง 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 โอเค แบะ อ่า ไม่มีแล้วล่ะ โอเค ไม่มีแล้ว โอเค เข้าได้เลย แหม เก็บเรียบเลยสองอัน ปิ้ง ปิดไป สองทับ เออ ปราสาทนะครับ castle นะครับ โอ้ย ข้างบนเหรียญ เก็บเหรียญก่อน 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 ขอเหรียญก่อน เออ โอเค เหรียญนะฮะ ตรงนี้เป็นไรโอ๊ตต่อไปน้ำแข็งนะฮะ ขอหน่อย ตรงนี้มันมีลูกไฟ แบะ แช่แข็งเลย ความร้อนไม่อาจต้านทานน้ำแข็งของเราได้ แบะ นี่อีก อืม โยน ไป แบะ อืม ไปทางไหนดี เอาข้างล่างดีกว่าไหม เอาข้างล่างกัน ข้างล่าง ข้างล่าง อ่ะ มันมีอยู่สามทางนะครับ บน กลางล่างนะครับ ไม่รู้ทางไหนถูกต้อง อ่ะ ขอเลือกอันล่างก่อนแล้วกัน ไป เอาผิดแล้วเนี่ยกำ เวแล้ว โอเค ถ้าผิดอย่างนี้ก็กลับมาที่เดิมฮะ โอ้เสียเวลาเลยนี่ ระวังนะครับอย่าตกลาวานะตกลาวานี่เสียฟอร์มเลย โอ้โอ้ยเกือบไปอ่าตรงนี้ โอ้ขึ้นมาอีกแล้วอืมแช่แข็งนั้นเอากลางแล้วกันกินกลางตลอดตัว ไม่ใช่ว่ากลางผิดอีกนะ ไปกลางกลางกลางกัน อ่านผิดอีกแล้วเฮ้ย บนเหรอวะโอ้ยตายสิ วนมาที่เดิมไปแล้วอ่าแต่คราวต่อไปนี่ถูกต้องแน่นอนนะครับทางบนชัวร์ไปแล้ว งานนี้ถูกแน่นอนไม่มีการมาแบบว่ากลับมาที่เดิมแน่นอน ไม่มีอะไรทำกูขว้างน้ำแข็งเล่นแล้วไม่มีที่อะไรทำแล้วไป โอเคถูกต้องวิ่งอ่าตรงนี้สิเออโอ้โหตรงนี้ดอกไม้น้ำดอกไม้รอแดกอยู่ อุ้ยตรงนี้เหรียญเหรียญเหรียญ บงมงเอาปีนเราแบบล็อกแมนเออขึ้นไป เอาขึ้นดิเอออ่ะลงอืม ตรงนี้ไปฝั่งไหนดีเออไป อืมตรงไหนดีวะ เอากลางก่อนแล้วกัน กลางกลางกลาง กูว่าผิดแน่นอนอ่ะกูว่าผิดชัวร์นั่นไงกูว่าแล้ว เดาถูก อืมแต่ทางผิดเออ วนมาที่เดิมอีกแล้ว น่าจะเป็นล่างนะเดาก่อนเลยล่างชัวร์เพราะว่าดูข้างล่างมันดูแบบทุลักทุเลนะ ข้างล่างกูรอข้างล่างก่อนเลย แบะ อีกตัวหนึ่งโอ้ยเจ็ดสิบสองตัวแล้วตอนนี้แบะอืม ไปข้างล่างข้างบนไม่น่าใช่หรอกข้างบนมันง่ายไปข้างล่างมาดูทุลักทุเลดีต้องข้างล่างอย่างแน่นอนถูกต้องชัวร์ มายังไง เอ้ยถูกเว้ยเฮ้ยอ่าถูกต้องเดาถูกด้วย เดาถูกแล้วทางถูกด้วยเอ้ยตรงนี้ปุ่มพีเสดิร์ด ปิ้งปองอุ้ยตกไปตัวหนึ่งครับโอ้โห เอ้ยเก็บเหรียญก่อนเร็วๆเร็วๆก่อนเวลามันจะหมด เอ้ยเอ้ยตกลาวาเออลงไปอ๋อ เออโอ้ยทันเว้ยนี่ต้องไปทางตรงกลางนะเราว่า เพราะว่าบนไปแล้วล่างไปแล้วต่อไปก็ต้องเป็นกลางแน่นอนนะครับ เดาแบบหลักตามหลักจิตวิทยานะ ยังไง เอ้ยถูกต้องอ่าวิ่ง โอเคตรงนี้มีอะไรเปล่าอุ้ยนี่ไง อืมตรงนี้มีอะไรไหมอ๋อแค่เหรียญโอเคเข้าประตู ไปแล้ว ไม่เท่าไหร่ครับอันนี้ไม่เท่าไหร่ มาเข้าไปหาบอสกันวิ่ง กระโดดกระโดดอืมสนุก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 อืมมาแล้ว ไอเต่าใส่แว่น <laughs> งวดแล้วไม่เข็ดใช่ไหม มาอีกแล้วไอเต่าเวทมนต์เนี่ย ฟอบแล้วว่าเข้าตากูด้วย เออ พูดอะไรพูดไปอย่าเข้าตากูเป็นพอ อย่าตาบอดอ่ามาแล้วโอ้โหนี่มาเป็นท่อครับเสกท่อมาแล้วเอาไปเอาเอาไปแล้วเว้ย มาตรงไหนมันมาตรงไหนตรงไหน อืมตรงนี้เหรออืมจัดเลยจัดเร็วๆโอ้ยเดี๋ยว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  ระวัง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 มันล้อหลอกเอ้ยตรงไหนเอ้ยมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงไหนวะเออเออโอ้ยมาแล้ว อืมเรียบร้อยไม่ไม่มาเลยว้า โอ้โห มาเลยมาเลยมาเลยโอ้ยมีค้างด้วยเอามามามาอืม เอาเอ้ยหนีเว้ยมันหนี มันมาทางไหนเอ้ยลงมาแล้ว โอ้ยเรามันพ่นมันพ่นมันพ่น อ๋อขึ้นไปอีกแล้วอ๋อ ตรงไหนเอ้ยมันล้อหลอกไหมเอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวโดนโอ้โหหลบทันเว้ยโอ้ยเกือบไปเกือบไปเกือบโดนมันเล่นแล้วอ่ากระโดดอ่าหมุนหมุนตัวด้วย หมุนตัวเออ โอ้โหเบรกก่อนเบรกก่อน พาที่แล้วก็เบรกอ่ะเอ้ยยังไงยังไงตรงไหนเอ้ยเออเออพ่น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 เออเรียบร้อยไปซะไม่ต้องเหยียบด้วยสบายกู เก็บกุญแจอันที่สองได้แล้วอ่า ปิ้ง เคลียร์ไปอีกหนึ่งเมืองเอ้ยกว่าจะจบไป ไปหาเจ้าหญิงพีชกัน นี่ไง แล้วก็หนีไปกูว่าแล้ว นั่นไงสูตรเดิมเลยแล้วก็ไป เออปีนดีๆด้วยระวังใบพัดโดนหัวกู เฉียดเหลือเกิน ไปแล้ว ว้า ไปวิ่ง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 เลยตามไปเลยตามไปเลยมาริโอโอ้โหได้ครบทุกโอ้โหครบเลยเว้ยเฮ้ยโอเค เคลียร์ไปอีก โอ้อันนี้เป็น หิมะนะฮะน้ำแข็งเต็มไปหมดเลย อ๋อยังไง ตรงนี้นะครับกระโดด ส่งตัวอะไรมา โอ้นี่มึงส่งลูกกอกมาเหรอเนี่ย ส่งลูกกอกมาใช่ไหมได้ได้อย่ามึงเจอดีและไอตัวเหี้ยตัวนั้นมันบินวนจะทำอะไรวะเนี่ย คุ้นๆเหมือนตัวโลโก้คนเกรียนผีกูเลย กูก็กูเอาตัวนี้มาใช้นี่หว่าเออ save ไหมฮะ save ครับโอเค save เลย โอเคครับสำหรับ part นี้นะครับก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ part หน้านะครับเราจะมาตะลุยในเมืองสามกันนะฮะพบกันใหม่ครับ part หน้าครับสวัสดีครับ